โดยผู้นำต่างประเทศนะฮะก็ได้มีการส่งสารแสดงความอาลัยนะครับหนึ่งในนั้น พลเอกฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาส่งสารแสดงความอาลัยมาถึงนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีต่อการสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยระบุนะครับว่าในนามของรัฐบาลและประชาชนแห่งราชอาณาจักรกัมพูชาข้าพเจ้าขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งมายังรัฐบาลและประชาชนชาวไทยต่อการสูญเสียอันยิ่งใหญ่และไม่อาจทดแทนได้ของพระมารดาแห่งชาติไทยผู้ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชน ในช่วงเวลาแห่งความโศกเศร้าอย่างยิ่งนี้ข้าพเจ้าและประชาชนชาวกัมพูชาขอร่วม ส่งความระลึกถึงและคำภาวนาไปยังพระบรมสา นุวงศ์ทุกพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง จะทรงได้รับการจดจำด้วยความเคารพและเทิดทูนสูงสุด สำหรับพระราชจริยวัตรแห่งความเสียสละเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนชาวไทยพระวิริยะอุตสาหะในการอนุรักษ์และส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมไทยตลอดจนพระปณิธานอันแน่วแน่ในการพัฒนาชนบท ได้ทรงสร้างมรดกอันทรงคุณค่าไว้เป็นแรงบันดาลใจแก่ชนรุ่นหลังต่อไปนะครับ ที่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดนะครับคุณผู้ชมครับย้อนไปเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง พระเมตตาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่เคยทรงช่วยเหลือชาวกัมพูชานับแสนคนที่อพยพลี้ภัยสงครามในยุคเขมรแดงณศูนย์ราชการลุนสภากาชาดไทยเขาล้านเดิมชื่อว่าศูนย์สภากาชาดไทยเขาล้านแต่เกิดจากพระมหากรุณาธิคุณ ของพระพันปีหลวงองค์สภานายิกาสภากาชาดไทยที่มีพระราชสวนีให้จัดตั้งศูนย์อพยพชาวกัมพูชาที่บ้านเขาล้านตำบลไม้รูดอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด ซึ่งผู้อพยพในครั้งนั้นล้วนแต่อดอยากแล้วก็ติดโรคจากไข้ป่าขาดน้ำดื่มนะฮะส่วนเด็กๆเองก็ขาดนมนะครับ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ในขณะนั้นเสด็จพระราชดำเนินด้วยเฮลิคอปเตอร์ พระที่นั่งไปยังบริเวณชายแดนอำเภอคลองใหญ่ทันทีเมื่อเห็นผู้อพยพ ส่งให้นำกระติกน้ำดื่มส่วนพระองค์เนี่ยออกมาส่งให้กับผู้อพยพที่นอนเจ็บป่วยได้จิบน้ำดื่ม จากนั้นทรงให้จัดตั้งหน่วยบรรเทาทุกข์ในนามของสภากาชาดไทยขึ้น รวมไปถึงจัดหาสิ่งของจำเป็นและการรักษาพยาบาลนะฮะจัดโรงฝึกอบรมโรงเรียนแล้วก็บ้านพักโดยศูนย์สภากาชาดไทยแห่งนี้ได้ให้ความอนุเคราะห์ช่วยเหลือชาวกัมพูชา มาอยู่ที่ศูนย์อพยพเป็นเวลานานกว่าเจ็ดปีนะครับ มีสารคดีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะฮะบางช่วงบางตอนลองรับชมดูครับ
พระองค์ได้พระราชทานครูหนึ่งในเหตุการณ์ครั้งสำคัญที่ยังคงตราตรึงในความทรงจำของประสบกนิกร นั่นคือเมื่อครั้งที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้พระราชทานความช่วยเหลือแก่ผู้อพยพชาวกัมพูชา ที่อพยพหนีภัยความไม่สงบภายในประเทศ พระองค์มีพระราชสวนีให้ระดมความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน โดยเฉพาะเรื่องนมผงและน้ำเกลือสำหรับเด็กๆที่หิวโหยและเจ็บป่วย ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สภากาชาดไทยจัดตั้งศูนย์สภากาชาดไทยบ้านเขาล้านเพื่อเป็นศูนย์กลางให้ความช่วยเหลือแก่ผู้อพยพชาวกัมพูชา รวมถึงส่งคณะแพทย์และพยาบาลไปให้การรักษาพยาบาลผู้เจ็บป่วยด้วย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสภานายิกาสภากาชาดไทยได้พระราชทานความช่วยเหลือโดยไม่ได้ทรงคำนึงถึงเชื้อชาติศาสนาและเผ่าพันธุ์นับเป็นส่วนหนึ่งของการส่งงานด้านมนุษยธรรมเพื่อป้องกันและบรรเทาความทุกข์ทรมานของเพื่อนมนุษย์ทั่วทุกหนแห่ง โดยไม่เลือกปฏิบัติตามหลักการพื้นฐานด้วยความมุ่งหมายสูงสุดในการปกป้องคุ้มครองชีวิตและศักดิ์ศรีแห่งความเป็นมนุษย์